ในนามของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ผมต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณทางกระทรวงวัฒนธรรมและคณะกรรมการนะครับ ที่ให้เกียรติยกย่องธนาคารกรุงเทพ ในฐานะที่มีส่วนสนับสนุนนะครับการใช้ภาษาไทย นะครับ กิจกรรมที่ธนาคารทำในด้านนี้เนี่ยมีหลากหลายนะครับเราก็ทำทั้งในเรื่องของการสนับสนุนเยาวชน ให้มีความสนใจในด้านวรรณกรรม แล้วก็กิจกรรมอีกหลายเรื่องที่เราทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยความคาดหมายว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยรักษาแล้วก็จรรโลงความเป็นไทย เพราะภาษาไทยก็ถือว่าเป็นจุดเกาะเกี่ยวสำคัญของความเป็นชาตินะครับแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับซึ่งก็ถือว่าธนาคาร มีความยินดีแล้วก็ถือเป็นเกียรตินะครับที่ได้ทำกิจกรรมนี้มา แล้วการยกย่องหรือการรับรู้ของกระทรวงวัฒนธรรมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนภูมิใจนะครับสำหรับรางวัลครั้งนี้นะครับ ก็ขอถือโอกาส สื่อสารกับทางสังคมนะครับโดยเฉพาะเยาวชนรุ่นใหม่ๆว่า ภาษาไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรภูมิใจนะครับและตัวภาษาเองเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีพลวัตมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับมันมีเรื่องของการบัญญัติศัพท์ใหม่ๆ ให้มันสอดคล้องกับความเปลี่ยนไปของโลกต่างๆนะครับ ผมคิดว่าการพูดถึงวัฒนธรรมไทยในระดับนานาชาติเนี่ยเรามีต้นทุนที่ดีนะครับได้รับการยอมรับที่สูงเพราะฉะนั้นการรักษาภาษาไทยนะครับการช่วยกันสื่อสารและการให้ความสำคัญ และก็ช่วยกันผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็จะทำให้ความเป็นไทยวัฒนธรรมไทยของเราซึ่งมีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่สังคมและก็ประเทศเรามีอยู่แล้วได้อย่างดีขึ้นครับก็ขอบคุณครับ